เพื่อนๆทุกคนกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฮะจะมาสอนทำ กับดัก คนโง่เขลานะฮะ ซึ่งวิธีทำมีดังนี้ฮะกับดักคนโง่เขลากับดักระเบิดฮะ อันดับแรกฮะ เราลงไปนะฮะ แล้วก็ วาง ที เอ็น ที ให้ เยอะๆนะฮะ บึ้มบึ้มอะ ทำเป็นห้องสำหรับ ไทยใน นครวัดนะเหมือนวัดที่เลทรายนะอ่าฮะ ถ้าถ้า ที เอ็น ที ประมาณนั้นจะฆ่าเราได้ฮะ แล้วก็ติดลงไปฮะวางลงไปวางลงไป วางลงไป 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 เหลืออีกหนึ่งอันต้องวางให้ครบนะฮะ นี่ ฮึด ฮึดนะฮะ ไปหนึ่งบล็อกฮะจากนั้นเอาบล็อกมาวางฮะ ฮึบฮะซึ่งวิธีวางประตูฮะให้เราวางอย่างนี้ เย็ดโด โอ้ยวะเนี่ย ฮะเริ่มใหม่เลยเห็นไหม อ่ะเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ฮะ มันมันขี้เกียจขุดดินเนี่ยฮะ ตรงประเด็นตรงไหนหรอก เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ตรงเนี้ยอ่ะอ่ะ เดี๋ยวผมวางประตูก่อนเลยเนี่ยฮะวิธีวางประตูฮะ แบบ วางไว้อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เออเดี๋ยวอ๋อ อ๋อแล้วก็มาอย่างนี้อ่ะ แล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็อืม ตูให้เราวางไว้อย่างนี้อ่ะเราลอง บอกวาง เอาวางผิดสวย เนี่ยเราต้องวางกันอย่าไปทดสอบก่อนนะ บ้านของผมเนี่ยอ่า หน้าทางนี้ถูกเปล่า เออ เห็นนะแล้วเอาอย่างนี้ฮะนะ แล้วก็เอา อย่างนี้แล้วก็เอานี้อ่านี่ก็จะเป็นประตูไว้ทัก ไว้ขังเราแล้ว เดี๋ยวอันดับแรกให้เราก็ทุบออกก่อนฮะเราไปขุดข้างล่างต่อ แล้วก็ วางให้ทั่วๆฮะ วางอย่างเงี้ยกูจะขึ้นไปยังไงครับ วางเหี้ยไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะเออ เนี่ยเดี๋ยวกูตบนะเนี่ยเดี๋ยวตบเดี๋ยวตบตัวเองเนี่ยไม่ได้ตบใครหรอกเออ แล้วก็วางปึ๊บ ปึ๊บเสร็จแล้วนะ เนี่ยแล้วก็ใส่อะไรกันไปเขาเนี่ย ผมว่าเอาไว้เป็นกับดักผีก็ได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไว้เงี้ยดู แล้วเราก็ตีมันเข้าไปเข้าไปดิเข้าไปดิเออ เข้าไปดิ ผมว่าเดี๋ยวทดสอบเดี๋ยวเนี่ยเราจะมาแสดงให้ดูกันเลยนะฮะ เอองั้นเราก็ปล่อยผีมาหลอกพวกเขาฮะให้พวกเขาวิ่งเข้าไป นี่ฮะผมจะทำให้ดูฮะ ว่ามันเป็นยังไง โอ้ยโอ้ยติดไฟเลย อะไรนักหนาฮะอะไรนักหนา นะเดี๋ยว ทำให้ดูเดี๋ยวขอปิดผีก่อนเดี๋ยวเลือดเดี๋ยว อ่ะนี่ฮะเนี่ยพอ เราไม่เรากลัวผีมากๆฮะเพื่อนเพื่อนก็จะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย วิ่งเข้าไปฟึบโดนฮะอย่างเงี้ยโดน เด็ดเลย เป็นไงล่ะ โอ้โหสำหรับกับดักนี้ก็ ช่วยไปกด LIKE นะฮะแล้วก็ subscribe นะฮะ สำหรับที่นี้ลาไปด้วยภาพนี้ฮะสวัสดีครับ